สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำ ปลาเค็มปลอดสารพิษกันนะคะ ไปดูวิธีทำปลาเค็มปลอดสารพิษกันนะคะว่าทำยังไง เอสได้ซื้อปลามาเนี่ยเขาเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรโตๆอยู่ข้างหลังจำไม่ได้แล้วเพื่อนๆคนไหนรู้จักบอกเอด้วยนะคะเนี่ยปลาเมืองนอกตัวนี้20ยูโรกว่านะคะ20ยูโรนิดๆเราก็จะซื้อปลาตัวนี้มาคล้ายๆมันคล้ายๆปลาโอ๋อะเอไม่แน่ใจว่าปลาอะไรเนี่ยมันจะมีหางแบบนี้นะคะเพื่อน เราก็เอจะมาชวนเพื่อนๆทำปลาเค็มกัน อันนี้เอล้างสะอาดเรียบร้อยทั้งสองปลาแล้วนะคะ ส่วนปลาตัวใหญ่เดี๋ยวเอจะแล่เป็นท่อนเล็กๆ จริงๆแล้วให้เขาแล่มาก็ได้ แต่พอดีเอ ลืมให้เขาแล่มาเป็นชิ้นๆๆๆๆเล็กๆอย่างเงี้ย ส่วนตรงนี้เก็บไว้ต้มยำนะ เพราะว่าหัวไปทำปลาเค็มไม่ได้อยู่แล้ว เก็บไว้ จะไปทำก็ทำได้นะคะ เอาไว้เวลาเราทำขนมจีนแล้วเอาหัวปลาไปต้มก็ได้ อันนั้นก็อร่อยไปอีกแบบ แต่ว่าจะเอาไปต้มยำก็ได้ อันนั้นก็อร่อยไปอีกแบบ ก็แล้วแต่ว่าจะทำยังไงนะคะ แต่ว่าก็งั้นก็เอาไปทำเป็นปลาเค็มแล้วก็เอาไว้ต้มยำก็ได้ เอ้ยเอาทำเป็นปลาเค็มเอาไว้มาต้มกับขนมจีนน้ำยาอะไรเงี้ย ต้มเอาน้ำเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ก็ปลานี้3กิโลนะ3กิโล10ยูโรนะคะเพื่อนๆนะเอก็เพิ่งไปเจอมาแล้วก็เอก็สังเกตช่วงนั้นเอซื้อปลาเอซื้อไปซื้อปลามาทำปลาร้าก็สังเกตหลายๆปลาช่วงนี้ปลาเขาจะถูกนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะเอก็ ไม่มีอะไรค่ะเกลือ นะคะเพื่อนใส่เกลือเลย แล้วก็ใส่ผงชูรสใครไม่ใส่ผงชูรสก็ได้ก็แล้วแต่หรือใครจะใส่รสดีลงไป ก็แล้วแต่นะคะเนี่ยก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไม่ได้ยากอะไร แป๊บนึง วิธีทำปลาเค็มปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะใส่ผงชูรสลงไป ตาม ผงชูรสนี้เพื่อนๆจะใส่ขนาดไหน ก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะเอก็จะใส่ให้แบบว่า เป็นกลมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเพื่อนๆจะใส่เพื่อนๆท่านไหน จะใส่รสดีก็ได้ เนี่ยค่ะวิธีทำปลาเค็มปลอดสารพิษ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะทำอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยว เอามาขยี้กัน ขยี้กับเขียงเราอยู่ เอาปลานี้เอาปลาท่านนี้ออกนิดหนึ่งก่อน เนี่ยค่ะ ขยี้อย่างนี้ไม่สะดวกใช่ไหม แต่เขียงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เขียงเขาแล้วก็ขยี้เอา ค่ะ ระวังนะคะเพื่อนๆเขาจะ บาดมือเอาไอ้ตรงเนี้ยตรง เนี่ยค่ะพอขยี้เสร็จแล้วก็เอาไปตากพร้อมๆกันเลยนะคะ ถามว่าพี่เอ๋มันไม่เค็มเหรอโอ้ยมันเค็มแต่เปลือกเท่านั้นแหละค่ะมันเค็มแค่เปลือกเท่านั้นแหละค่ะมันไม่ได้เค็มมันคือมันเค็มแต่เปลือกแล้วก็มันก็จะรักษา เราพอเราไปตากแห้งปุ๊บมันก็จะแห้งพอมันแห้ง ตากให้แห้งอ่ะคือถ้าใครแดดแรงๆอ่ะตากสัก แดดครึ่งอ่ะนะคะเพื่อนแล้วก็เอาไปใส่ช่องแข็งเอาไว้ถึงเวลาก็เอามาทอดอุ้ยรอบที่แล้วเอกก็ทำเอตากแค่แดดเดียวเองรอบที่แล้วอ่ะ ตากแดดเดียวเพราะแดดแรงรอบที่แล้วเอทำช่วง หน้าร้อนอ่ะ นะแต่รอบนี้หน้าหนาวคงจะต้องตาก 2-3 แดดอ่ะ ไม่มีแดดหรอกค่ะแต่เราก็ตากลมเอาอ่ะ ตากลม ตากฮีตติ้งเอา อยู่เมืองนอกก็ ต้องใช้วิธีนี้แหละค่ะ นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย วิธีทำปลาเค็มปลอดสารพิษก็ไม่ได้ยากนะคะเพื่อนก็มีแค่นี้แหละ เนี่ย เพื่อนบอกว่าก็ทำปลาเค็มยังไงนี่แหละทำปลาเค็มปลอดสารพิษนี่แหละค่ะคุณ ไม่ต้องไป คุณอยู่เมืองนอกคุณไม่ต้องไป อะไรมากมายหรอกคุณก็กินแบบปลอดสารพิษเนี่ยดีที่สุด เพื่อนๆที่เป็นคนไทยอยู่เมืองนอกอยู่ หลายๆประเทศ กัน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว พอเราคลุกเขาเสร็จเราก็เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เราก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไปตาก เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปตากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ตากให้เขาสะเด็ดน้ำข้างนอกก่อนแล้วค่อยมาตาก ใน ตรงฮีตติ้งนะเอเคยมีที่ตากตรงฮีตติ้งของเอแต่ว่าอันนี้เอต้องเขาสะเด็ดน้ำก่อนระวังแมวด้วยนะ <laughs> ระวังแมวด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนนะเอาไปตากให้น้ำเขาหยดออกก่อน เดี๋ยวมาทำปลาโอก่อนเดี๋ยวมาทำปลาอะไรเนี่ย เพื่อนๆใครรู้ว่าปลาอะไรบอกอีกที มาค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาแล่ปลากัน ก็จะแล่อย่างนี้นะคะ มีเนื้อที่แบบ ปลานี้ทำปลาเค็มอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เอเอาไปทำ เอเอาไป เนี่ย เขาเรียกตับเขาหรืออะไรเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีขี้เลยมั้งนี่ เนี่ยกระเพาะเขาอะ แทบจะไม่มีขี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วไปล้างดูแป๊บนึง เพราะเขาไม่มีขี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็เอาไปทำเค็มด้วยเนาะ เนี่ยตับเขา ก็เอาไปทำเค็มด้วยแหละ นะอีกก็จะหั่นอย่างนี้แหละ หั่นแล้วก็หั่นเป็นชิ้น เล็กๆประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเขาเรียก ปลาอะไรนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะกลับด้านกัน ตีนมีเลือด เนี่ย หั่น อันนี้เมื่อกี้หั่นชิ้นน้อยไป หั่นชิ้นใหญ่ ขนาดนี้แล้วกัน โอ้โห ถ้าเขาหั่น ที่นู่นมันจะง่ายนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาหั่นกับเครื่องนี่มันจะง่ายนะ อันนี้เราเอามาหั่นเองจ้ะ เพื่อนๆซื้อให้เขาหั่นมาอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ให้เขาหั่นมาแบบนี้เลย มันติดก้างอ่ะ ติดก้างอะค่ะเพื่อน ทำปลาเค็ม ชิ้นใหญ่ๆเลย แค่ติดแค่ก้างแค่นั้นแหละ ส่วนเนื้ออื่นๆติดแค่ก้างใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เอามาหั่นเองก็ได้ <laughs> ให้เขาหั่นก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าต้องมีดต้องคมๆ เนี่ย คนจีนเขาชอบกินนะปลาเนี่ย ต้องถามเอนะคะเพื่อนๆ เอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลาอะไร <laughs> เอถึงได้ถามเพื่อนๆว่าใครรู้บอกเอที แต่เอรู้ว่าปลาเนี้ยคนจีนเขาเอาไปทำเป็นปลาแห้งแล้วก็ขายแล้วก็แพงมากด้วย ปลาแห้งขายแล้วก็แพงมากด้วย นะคะ ก็ วิธีเหมือนเดิม เกลือ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ <laughs> เอาเค็มอ่ะ มันไม่ได้เค็มเข้าเนื้อขนาดนั้นหรอกนะคะเพื่อนๆ ใส่ชูรส เพื่อนๆเห็นใส่ ไม่ได้เค็มแบบว่าเข้าเนื้อขนาดนั้นหรอก มันก็เค็มแค่อยู่เนื้อนอกอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้หมักปลาร้า ถ้าหมักปลาร้ามันจะเค็มเข้าเนื้อเลยนะ แต่นี่เราทำปลาเค็ม เราเอาไปตากเขาก็อยู่ เขาก็เค็มซึมเข้าไปนิดหน่อย เพราะว่าเอเคยทำแล้ว กำลังดีอ่ะ ที่เอตอนนั้นที่เอทำอ่ะ กำลังดีอ่ะ เค็มกำลังดีอ่ะ นะคะ เขาก็ซึมลงไปนี่แหละค่ะ เขาก็ซึมลงไปใน เนื้อ แต่ว่าเขาไม่ได้ซึมลงไปมาก น่าจะทำชิ้นนี้ เล็กไปหน่อยไหม เอาละทีนี้ แล้วจะตากตรงไหนอ่ะ มีที่ตาก <laughs> มีที่ตากไหม ตรงนั้นปลาก็เต็มแล้ว นี่สิคะ ต้องหาที่ตากก่อน <laughs> วิธีทำปลาเค็ม แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ คลุกให้เข้ากัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะล้างมือแป๊บนึง หาที่ตากแป๊บ พอดีเขียงตากอันนั้นไปแล้วอ่ะ เขียงตากปลาน้องไปแล้ว มีสิ ทำไมจะไม่มี นี่ไงคะ เอาที่ทำขนมนี่แหละ มาตาก นี่ค่ะเพื่อนๆ เอาที่กระแชง ไอเนี่ยทำขนมอะมาตาก ที่อบขนมอะ เนี่ย เอามาตากอย่างเงี้ย นี่เลย นี่ ตากอันเดียวไปเลยไม่ต้องไปตากหลายอัน แบ่งๆกันไป จะได้ไม่เปลือง พื้นที่ นะ นี่ แบ่งๆกันตากกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีชิ้นแรกที่ เขา จะนั้นนิดนึง เสร็จแล้ว วิธีทำปลาเค็ม ง่ายๆใช่ไหม ไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวเอจะเอาไปตากแล้วนะคะเพื่อนๆตากข้างนอกนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูกันแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆที่เรามาทำปลาเนี่ย ก็เอาปลาออก เอาน้ำปลาออกนะคะ เนี่ยเขาก็เริ่ม มาตาก <laughs> เอามาตากเย็นนะ ส่วนตัวนี้ก็ มี <laughs> ตากตรงนี้ แดดมีกระจิตริดสงสัยจะตาก3แดดแน่เลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดูแดดก่อน เนี่ย ดูแดดเมืองนอกช่วงหน้าหนาว เป็นอย่างเงี้ย แค่นี้แหละ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ไปทำ ปลาเค็มแดดเดียวปลอดสารพิษง่ายๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ จัดไปค่ะ